สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับนี่วันนี้จะมารีวิวเป็นยางยืดนะครับออกกำลังกายนั่นเองนะครับผม นี่ก็มีเป็นถุงใส่มาให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บนี่ นะครับตัวนี้เป็นที่จับนะจะเป็นโฟมนิ่มๆนะข้างในเป็นแกนพลาสติกนะครับเป็นแกนพลาสติกมีเชือกแล้วก็มีโฟมแบบนี้เอาไว้จับนะครับแล้วก็จะมีห่วงตรงนี้เอาไว้คล้องกับตัวยางยืดนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่รัดรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นที่รัดตรงจุดบริเวณข้อเท้ามั้งนะครับอันนี้ก็เป็น ที่มือจับแบบนี้มี2อันนะครับแล้วก็จะมีห่วงแล้วก็เชือกนี้อันนี้รู้สึกจะเป็นแบบที่รัดบริเวณเท้า มันใช้ได้หลายท่านะครับถ้าเกิดใช้เท้าดึงเนี่ยมันก็ต้องใช้ตัวนี้รัด ส่วนตัวนี้จะเป็นนะครับที่เอาไว้ล็อกกับประตูนะครับมันเขาทำดีไซน์มาดีนะคือมันจะเอาไว้ล็อกเวลาเราใส่เข้าไปประตูในห้องนะครับแล้วปิดประตูนะครับแล้วให้เชือกตรงนี้โผล่ออกมาปิดประตูปุ๊บมันก็จะแน่นเลยนะครับแล้วก็เอาตัวยางยืดมาคล้องกับตัวนี้แล้วก็ดึงนะครับออกกำลังกายก็จะแน่นขึ้นนะครับก็จะมีตัวเชือก ตัวยางยืดมาให้แบบนี้มีทั้งหมด5เส้นนะครับมีทั้งหมด5เส้นมีทั้งหมด5เส้นที่ตัวเชือกไม่ได้มีอะไรบอกนะครับที่ตัวยางยืดเนี่ยเพราะว่าน้ำหนักเท่ากันหมดเลยนะครับขนาดเส้นนะครับขนาดเส้นอะไรแบบนี้เท่ากันหมดเลยนะเห็นไหม5เส้นเนี้ยขนาดเท่ากันหมดเลยแยกเป็นสีเฉยๆนะครับแล้วก็ทางด้านหัวนี่ก็เขาพับเอาไว้นะครับจากนั้นก็จะมีเป็นตัวคลิปนะครับที่เป็นคลิปเอาไว้คล้องกับห่วงที่ใช้มือจับแบบนี้แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บแค่นี้เองนะครับอันนี้ฝั่งหนึ่งเราก็คล้องให้หมดเลยนะเดี๋ยวไปสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูกันก่อนนะครับอันนี้ให้ดูใกล้ๆให้ดูงานให้ใกล้นะว่าหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะครับหัวของตัว ยางยืดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นห่วงคล้องแบบนี้แล้วก็มีตัวเป็นคลิปนะครับเอาไว้เกี่ยวคล้องกับที่มือเราจับนะครับความยาวตัวเชือกก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับความยาวตัวเชือกเนี่ยน่าจะประมาณเมตรหนึ่งแล้วเดี๋ยวพอมันยืดออกอ่ะมันก็จะได้อีกหน่อยหนึ่งนะเนี่ยสองฝั่งนะครับหัวสองฝั่งก็คือพับมาแล้วก็ใช้เป็นเหมือนท่อหดล็อกเอาไว้แบบนี้นะครับแต่มันก็ดูเหนียวดีเหมือนกันนะเดี๋ยวไปลองสาธิตใช้งานดูนะครับ
โอเคทุกคนครับเวลาประกอบร่างเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับเวลาที่เราคล้องนะครับค่อยๆเอาเข้าไปทีละเส้นนี้นะครับก็ถ้าเราเรียงตามเส้นทั้งสองฝั่งนะเรียงแบบว่าค่อยๆเรียงทีละสีอะสมมติฝั่งนี้สีแดงแล้วก็มาใส่ฝั่งนี้นะครับเรียงให้มันเหมือนกันทั้งสองฝั่งมันจะไม่พันกันยุ่งนะผมเคยใส่แบบไม่ได้เรียงสีมันจะแบบเส้นมันจะพันๆกันยังไงไม่รู้นะแบบนี้จะดูสวยกว่านะครับเส้นมันจะดูเรียงตัวกันดูดีดูสวยกว่าทุกคนนะประมาณนี้นะครับเวลาเล่นง่ายมากมันคือจริงๆแล้วมันเล่นได้หลายท่าใช่ไหมอย่างแต่ว่าท่าที่ผมเล่นแล้วถนัดแล้วก็ใช้บ่อยก็จะเป็นท่าที่แบบใช้เหยียบธรรมดานะครับเหยียบแล้วก็ดึงนั่นแหละทุกคนเนี่ยแล้วผมชอบถนัดเหยียบขาเดียวด้วยนะที่เหยียบสองขาเหมือนมันแน่นไปนะครับเชือกมันจะสั้นไป เนี่ยเราเหยียบขาเดียวเงี้ยแล้วก็ดึงได้เลยทุกคนเล่นกับแรงต้านได้แล้วนะครับก็เล่นแขนเล่นอะไรไปนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยมันก็จะมีแบบมันจะมีหลายท่าเนี่ยต้องไปลองดูมันเล่นได้นะครับเล่นได้หลายท่ามันพลิกแพลงได้เยอะเลยนะครับแล้วแต่นะครับถือว่าเนี่ยเปลี่ยนข้างมันก็ได้อยากจะเหยียบข้างนี้มั่งก็ได้นะเล่นดึงได้นะครับมันจะดึงกล้ามเนื้อมันจะได้แรงต้านประมาณนึงนะทุกคนเนี่ยนะครับเนี่ยเล่นไปนะดูช่วงกล้ามเนื้อช่วงหัวไหล่จะเห็นเลยว่าได้แรงได้กล้ามเนื้อนะครับ เนี่ยนะครับได้แรงอยู่นะทำเป็นเล่นไปนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้หลายท่าอีกสมมติว่าประตูนี่ก็ได้นะทุกคนสมมติว่าบ้านใครนะครับมีประตูก็เล่นได้นี่คล้องกับประตูแบบนี้ยังได้เลยถ้าเกิดใครมีเสามีอะไรแบบนี้นะครับไม่ได้ประตูก็ได้นะครับสมมติมีเสามีอะไรแบบนี้ทุกคนเล่นมันเล่นได้เนี่ยดึงได้นะครับ balance เชือกให้เท่ากัน2ฝั่งโอ้โหสบายเลยนะครับเล่นหลังเล่นอะไรได้หน่อยแต่ว่ามันต้องนี่หน่อยนะไอ้ที่เราไปเกี่ยวนี้จะต้องไม่มีคมนะทุกคนถ้ามีคมเดี๋ยวไอ้นี่มันขาดเนี่ยต้อง balance 2ฝั่งให้มันเท่ากันนะทุกคนแล้วมันจะได้แรงนะครับเนี่ยเล่นได้อยู่ทุกคนพลิกแพลงเอานะครับมันมีอุปกรณ์เสริมที่เอาไว้คล้องเล่นเอาที่เอาประตูล็อกก็มีนะครับแล้วก็เล่นขาล็อกขาก็ได้เหมือนกันนะครับถือว่าคือผมว่ามันแล้วแต่คนนะอันนี้อาจสมมติผมเล่นแบบเล่นแค่นี้ก็ได้เนี่ยเอาคล้องไปมีช่องมีตรงไหนเอาจะต้องแข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะครับแข็งแรงแข็งแรงนิดนึงเนี่ยแล้วก็ดึงเล่นแขนได้แล้วแค่นี้นะครับเนี่ยได้แรงต้านเยอะเลยนะครับรวบสองฝั่งนะครับแล้วก็ดึงเล่นแบบนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะพลิกแพลงเอาไปหาดูจากคู่มือหน้าเว็บเขานะครับคู่มือหน้าร้านที่เขาขายเนี่ยก็จะมีบอกท่าอะไรให้เล่นเยอะเลยนะครับผมไปลองเล่นดูข้อดีอันนี้นะครับมันเหมาะกับใครนะทุกคนก็คือเหมาะกับคนที่เล่น weight training อยู่แล้วนะครับออกกำลังกายนะครับฟิตกล้ามเนื้อเล่นกล้ามเนื้ออะไรแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าอาจจะต้องเดินทางบ่อยนะครับเดินทางบ่อยไม่ได้เข้าไปฟิตเนสนะครับแล้วก็พกอันนี้ไปถุงนึงอ่ะเราพอเราใส่ถุงแล้วมันเหลือนิดเดียวเองใช่ไหมครับเนี่ยพอเราใส่ถุงเข้าไปแล้วมันก็เหลือถุงแค่นี้เองนะครับเนี่ยม้วนๆม้วนๆแล้วก็ใส่ถุงเข้าไปก็จะเหลือแค่นี้เองเนี่ยถุงเล็กนิดเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นเดินทางไปไหนต่อไหนนะครับแล้วเรามันจะได้ไม่จำเป็นจะต้องพกดัมเบลไปสมมุติว่าเราติดออกกำลังอ่ะเราติดจะต้องใช้แรงต้านนะครับตลอดเงี้ยก่อนนอนหรือว่ามีเวลาปุ๊บเราก็จะเล่นนะครับพวกคนที่แบบช่วงกำลังฟิตร่างกายอยู่จำเป็นที่จะต้องใช้บ่อยๆเนี่ยแล้วก็ไม่มีฟิตเนสเข้าแต่ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนคือแบบว่าไปเที่ยวนะครับพูลวิลล่าอะไรเงี้ยอยากจะใส่กางเกงว่ายน้ำอยากจะถ่ายรูปโชว์หุ่นหน่อยนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ออกกำลังกายแล้วไปถ่ายแล้วมันจะไม่ฟิตกล้ามมันจะไม่ฟูใช่ไหมกล้ามเนื้อมันยังไม่ฟูเขาก็เอาพวกนี้มาเล่นนะครับมาเล่นก่อนจะถ่ายรูปหรือว่าบางคนถ่ายละครเป็นนายแบบอะบางคนถ่ายแบบอะไรเงี้ยนะครับถ่ายแบบก็จะต้องมีใส่เป็นถอดเสื้อบ้างอะไรบ้างเงี้ยจะต้องโชว์หุ่นหน่อยนะครับเขาก็เล่นพวกนี้เอาไปเล่นนะครับก่อนถ่ายให้กล้ามเนื้อมันมีเลือดมาเลี้ยงนะครับให้กล้ามเนื้อมันตื่นตัวนะครับให้มันฟูให้อกมันฟูให้กล้ามแขนให้หัวไหล่มันฟูก็เวลาถ่ายรูปออกมาก็จะสวยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะมันถูกดีอะคือซื้อไปแบบไม่ได้เสียดายเงินอะนะครับแล้วก็ความรู้สึกผมอะแต่เฮ้ยต่างเหมือนกันนะคือแต่ละเส้นเนี่ยนะครับความหนาของพลาสติกเนี่ยต่างกันเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราบีบๆดูนะครับ จะรู้เลยจะเห็นถึงความต่างเหมือนกันว่ามันมีความหนาของตัวเนื้อต่างกันเหมือนกันนะทุกคนนะเราดึงเนี่ยต่างกันนะครับแรงยืดแรงตึงแต่ละเส้นนะครับหน้าร้านเขาจะมีบอกอยู่ว่าแต่ละเส้นแรงต้านแรงตึงนะครับแรงดึงเท่าไหร่กี่ปอนด์กี่ปอนด์นะครับผมแค่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่แค่3เส้นปอนด์ก็จะน้อยหน่อยนะถ้าเกิดเราใส่ครบ5เส้นเลยมันก็จะแบบเวลาดึงมันก็จะต้องใช้แรงเยอะขึ้นแค่นั้นเองนะครับไม่ถึง100ทุกคนซื้อได้ <laughs> ไม่ต้องเสียดายเอาไว้ออกกำลังกายตอนไหนก็ได้หรือว่าคนที่แบบเพิ่งเริ่มต้นนะครับยังไม่อยากจะไปยกเวทยกน้ำหนักยกลูกเหล็กยกลูกปูนอะไรแบบนี้นะครับก็ซื้อพวกนี้ไปเล่นได้สบายๆนะครับผมประมาณนี้นะใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับเล่นได้หลายท่าพลิกแพลงเล่นได้แล้วแต่เลยนะครับผมเล่นออกกำลังกายเสร็จแล้วก็อย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะเจ็บกล้ามเนื้อเดี๋ยวจะอักเสบกันนะครับผมประมาณนี้นะครับฝากไว้นะใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ